สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการ 1 นาทีรีวิวนะครับผมมีเวลา1นาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะพูดไวหน่อยนะครับ วันนี้จะมารีวิวของที่ผมใช้ทุกวันนะครับตื่นเช้ามาก็ใช้หลังอาบน้ำก็ใช้ก่อนนอนก็ใช้ใช้แล้วผมพูดถึงไมโครโฟนเองนะครับผมตัวนี้จะเป็น Audio Technica นะครับผมรุ่น AT2035 นะครับราคา ขอไม่บอกแต่ว่า ตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับหรือว่าเก็บเสียงได้ดีมากนะครับหรือก็คือถ้าคุณตดจากอีกห้องนะครับไมค์นี้ก็เก็บเสียงคุณได้มาดูฝั่งอุปกรณ์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลองเสกมานะครับ ปิงแน่ๆเนียนไหม เนียนแหละเอาเป็นว่าข้ามมายากลเราไปก่อนนะครับอันนี้คือ pop filter นะครับหรือตัวกันน้ำลายนะครับมาดูของฝั่งทางกล่องดีกว่านะครับผมเปิด unbox ดูซินี่ดูมีฟองน้ำกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับอย่างดีเลยนี่กระเป๋าหนังแถมมาให้ด้วยนะเอาไว้ใส่ไมค์นะครับ พรีเมียมจัดๆมีชื่อด้วยเท่มากคุณภาพเสียงดีนะครับแบบนี้เลย